แดดร้อน ผมได้ ซอดาเกาะห์มอบโรงจอดรถทั้งสองอันเนี่ย ของผมและของดุริยะ ให้คณะกรรมการมัสยิดเอามาไว้ที่นี่ นั่นแหละที่โรงจอดรถเพราะว่าตรงนี้จะขยายบ้านออกไปอีกนิดนึงเพื่อจะได้ เอามาลดลงง่ายหน่อย <laughs> ครับ ก็ทนร้อนไปก่อนนะซับร้อนกว่านี้เยอะ ช่วงนี้ ใบไม้ผลัดใบเลย ทำให้ร้อนก็ดีได้บรรยากาศในกลางร่มด้วยอะไรด้วย <laughs> ฟังอยู่ครับฟังอยู่ตลอด ฟังไปเขียนหนังสือไป ผม เขียนหนังสือไปด้วยเดี๋ยวจะเล่าว่าเขียนอะไรเพราะว่ามีหนังสือเล่มอีกเล่มหนึ่งซึ่งกำลังเขียน คาดว่าจะจบอีกสัก 2-3 วัน คนที่อ่านหนังสือคงจะเห็นว่าผมพยายามใช้เวลา อย่างช่วงไปอุมเราะห์เขียนบนเครื่องบินก็มีเขียนที่ยิดดะห์ก็มีเขียนที่มะดีนะห์ก็มีเขียนที่มักกะฮ์ก็มีเขียนระหว่างทางก็มี คือพยายามที่จะบอกได้ว่ามาถึงตรงนี้เนี่ยเขียนตรงไหนเขียนที่ไหนเขียนเมื่อไหร่ ในขณะเดียวกันก็บางทีในที่ประชุม เขากำลังประชุมกันอยู่เราเขียนหรือฟังด้วย อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์ ให้ทำได้ถึงแม้ว่าจะไม่ดีนักเดี๋ยวเราก็มาทบทวน เพื่อให้ดูดี เมื่อกี้ ฮาฟิซอาจารย์ฮาฟิซ ผมเสียวอ่ะ พูดอย่างนี้กลับบ้านไม่ค่อยจะสง่างามเท่าไหร่ เพราะคนที่บ้านนี่ ใครๆที่ไหนเขาก็รู้เขายอมรับกันทั้งนั้นไม่ใช่คนที่บ้านผมอย่างเดียวนะคนที่บ้านของเราทุกคนเนี่ย เป็นผู้นำ ซึ่งก็ดี เรื่องต่างๆเขาจัดการหมด ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ แต่สิ่งที่ผมอยากจะวิเคราะห์นะพร้อมจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่กำลังนั่งฟังอยู่ในเมื่อกี้นี้ คือการมองต่างมุมที่ผมเคยพูดเนี่ยบางครั้งผมก็ไม่ได้มองมาเห็นว่าเป็นเรื่องที่คงจะมองกันเองแล้วก็คิดกันเองได้ เมื่อกี้ก็พูดอะไรเยอะๆ ถ้าไปวิเคราะห์ต่อไปก็จะมองว่าไอ้นี่มันทิ่มคนนู้นไอ้นี่มันทิ่มคนนี้อะไรประมาณเนี้ย แต่เอาที่จริงแล้วไม่ใช่หรอก ถึงแม้จะมีเจตนาก็เรื่องของเขาแต่ว่าข้อมูลจริงๆเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น และอิสลามก็กำหนดไว้ อิสลามบอกว่าให้เลี้ยงลูก ตั้งแต่หาแม่ จนกระทั่งคลอดออกมาให้อาซานหูขวาก็มาหูซ้ายให้ตานิกให้โกนผม ให้อากีก็ ให้สอนละหมาดให้ตีเมื่อไม่ละหมาด พออายุสัก นั่นแหละเริ่มใช้ยาไทยทาปากนี่อย่างที่ว่าเมื่อกี้ จัดการแต่งงานให้แล้วก็จับมือลูกบอกลูก พ่อได้ทำทุกอย่าง ซึ่งเป็นหน้าที่ที่อัลลอฮ์ให้พ่อได้กระทำกับลูกครบสมบูรณ์แล้ว ขอให้ลูกได้นำเอาข้อมูลที่ลูกเห็นพ่อได้กระทำกับลูก ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงวันนี้วันที่ลูกแต่งงานนี้เอาไปใช้ในชีวิตของลูกเป็นคู่มือในการใช้ชีวิตและลูกจะได้รับความสำเร็จ ที่พวกเราเนี่ยมีกันเยอะแยะอย่างที่ว่านั่นแหละ ว่าไปเยอะคือว่าละเอียดเกินไปบางทีก็อาจจะไปมองว่าเออจริงด้วยทีวะคนนั่งอยู่บ้านมัน ไม่ได้ทำบุญให้เราไปกินเลยมันไปกินบ้านเราอย่างเดียวเลย อะไรแต่ไม่อะไรประมาณนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรายอมตัวว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์จริงๆนั่นไงกฎกติกาที่ศาสนาได้ว่าไว้ เราคงไม่คิดแต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไอ้ศักดิ์ศรีมันไม่ได้หรอกอะไรแต่ไม่อะไรว่ากันไป คนสมัยก่อน เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาเจ้าครู ลูกเต้า7-8 คน วันหนึ่งไม่ได้มาเรียนเจ้าครูก็สงสัยหลายวันไม่ได้มาเรียนพอมาเจอก็ถามว่าทำไมจึงขาดหายไป ได้รับคำตอบว่า ภรรยาผมเสียชีวิตผมต้องดูแลลูกต้องซักเสื้อต้องทำงานแทนภรรยาทุกอย่างเรียกว่าเป็นทั้งพ่อแล้วก็เป็นทั้งภรรยาเป็นทั้งแม่ให้ลูกด้วย เจ้าครูคนนั้นมีลูกสาวสวยคนมาขอระดับกษัตริย์มาขอยังไม่ให้ เพราะยังไม่ถึงวัย พอเห็นว่า ลูกศิษย์คนนี้ เป็นพ่อแม่ ก็เลยบอกว่าถ้างั้นแต่งกับลูกฉัน แต่งกับลูกคนที่ คนทั่วไปเหมือนปองนี่แหละครับ ปรากฏว่า สิ่งที่เราได้รับจากเรื่องสั้นๆนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าเขาไม่ได้เลือกหรอกครับว่าเป็นใครขอให้คนมีอีหม่านมีศรัทธาแล้วไม่ได้เลือกโดยท่านไปว่า ตัวเปล่าเล่าเปลือยหรือเปล่าหรือเป็นพ่อแม่เป็นไร ก็ดีแล้วแหละที่ประกาศชัดๆว่าลูกกูเมื่อได้อายุวัยกูจับแต่งงานลูกเดียวจะได้หมดปัญหาและหมดจริงๆเพราะศาสนาบอกอย่างนั้น ท่านทั้งหลายที่เคารพครับมองต่างมุมซึ่งเขาก็มองจากมุมซึ่งมีอายุอย่างเขา มองในฐานะของความเป็นลูกมองในฐานะของการเป็นสัตว์บุตรคนหนึ่งมองในฐานะของการเป็นพี่น้องของตระกูลมองในฐานะของการเป็นคนที่ มีศาสนา เหมือนกับบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเรามองหน้าบ้านไปแล้วก็เห็นหน้าบ้าน มองหลังบ้านมาก็เห็นหลังบ้านอย่างเดียว มองจากเครื่องบินมาก็เห็นหลังคาอย่างเดียว มองจากไปถึงบ้านก็เห็น พื้นบ้านอย่างเดียวอยู่ในบ้านมองก็เห็นในบ้านอย่างเดียวไม่เห็นว่ามองจากข้างนอกมาเป็นยังไง มองจากข้างนอกมาไม่ว่าจะมุมมองไหนก็เห็นแต่ข้างนอกอย่างเดียวไม่รู้ว่าในบ้านเป็นยังไง ดังนั้นโดยอิสลามเราต้องมองให้ครบมุมมอง ก็ช่วยกันทำให้ครบมุมมองทั้งอาจารย์ซับรีอาจารย์ฮะฟิซที่มาพูดตรงนี้ ถึงแม้ว่าข้อมูลจะเป็นข้อมูลที่ผมไม่ได้พูดก็เป็นการมองอีกมิติหนึ่งอีกมุมมองหนึ่งที่จะช่วยทำให้สถาบันครอบครัวของเราชาวน๊ะฮ์ฎอตุ๊ลอิสลาห์ ได้ดูดี ตัดทิ้งมันไปเถอะไอ้ความรู้สึกที่ว่าไม่มีเกียรติไม่สมศักดิ์ศรีไม่ balance ไม่กูฟูไม่อะไรต่างๆไม่ใช่อิสลาม เพียงแค่คิดอย่างนั้นก็เป็นการทรยศต่ออิสลามมากมายแล้วแล้วก็ชีวิตก็จะไม่ค่อยจะดี ไม่ค่อยจะรุ่งเรืองไม่ค่อยจะเป็นที่รักของอัลลอฮ์สักเท่าใดนัก นี่คือลักษณะของการมองต่างมุมที่สรุปได้ ในขณะที่กำลังฟังอยู่ ฟังชัดเพราะว่าเปิดวิทยุอยู่ในห้อง อากาศก็หนาวมือเลยเย็นเป็นน้ำแข็งไม่ได้เปิดองเปิดแอร์แล้วในห้องมันเก็บความเย็นเอาไว้เย็น ต้องเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออก เหมือนบางคนอาจจะมองแหมอาจารย์เวลาลูกมันพูดมันฟังทุกคนเลยครับ ท่านทั้งหลายอย่าเป็นคนเหมือนกับเป็นเจ้าของลิงกะลา นักเรียนเนี่ยเขาเขียนหนังสือขึ้นมาเล่มหนึ่งอัลริซาละ เขาบอกมีคนคนหนึ่งว้าเหว เหมือนนบีอิบราฮิมกับฮัจญัดที่เล่าให้ฟังเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมา แล้วก็ขอดุอาให้มีลูกได้อิสมาเอลเลยแต่เคยพูดว่าถ้าไม่มีลูกความรักของอัลลอฮ์ก็พร้อมที่จะเชือดเป็นกุรบันดังรายละเอียดที่ท่านทั้งหลายรับทราบกันอยู่แล้วนึกออกไหมครับนึกออก คนเวลาว้าเหวนี่ก็อยากจะ มีอะไรสักอย่างหนึ่งมาแก้เลี่ยนความว้าเหวของตัวเอง มีคนแก่คนหนึ่งเนี่ยว้าเหวอยู่คนเดียว แน่นอนที่สุดจะขอให้มีลูกก็น่าเกลียดถ้าคลอดออกมาวันแก่ไม่มีผัวด้วยเนี่ยคนก็จะมองว่าโอ้โหแก่ขนาดนี้ไม่มีไปหาทำยังไงเนี่ย คนมันก็จะพูดกันเยอะแยะ เรื่องพูดอย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องมากมายเล่าสองเรื่องซ้อนกันเลย เรื่องแรกพ่อกับลูก จูลากับดูคนมันพูดกันเลยคนนี้เราจะพูด จูลาไปผ่านหมู่บ้านตำบลหนึ่งคนทั้งหมู่บ้านตำบลนั้นบอกไอ้ลูกกับพ่อนี่โง่ชิบหายเลย มีลาเขาไว้ให้ขี่แม่งเดินจูงกัน ไปอีกหมู่บ้านนึงลูกให้พ่อขี่ลูกจูง หมู่บ้านนั้นมันก็ว่าอีกละ ว่าไงมันบอกดูพ่อจะเอาเปรียบลูกชิบหายเลยก็มาดูกันแล้วกันเถอะ มันขึ้นขี่ลาให้ลูกจูง ไปอีกหมู่บ้านนึงลูกขึ้นขี่บ้างพ่อจูง ถูกด่าอีกแล้วว่าดูก็แล้วกันเถอะลูกเมื่อคุณพ่อแม่แม่เอ้ยมันจะตายอยู่แล้วอ่ะพ่อมันเนี่ยมันจะจูงลามันขี่ เอายังไงกันเราเนี่ยเฮ้ยไม่ดีเลยเนี่ยกูก็ลาสามตัวกูเนี่ยจะทำยังไงถึงจะดีไอ้สัตว์แบกนี่ไม่ได้ว่าพวกเราว่าแบกลา ทั้งแม่ทั้งพ่อทั้งลูกนี่แบกลาเลย คนก็ว่าอีละดีดีเฮ้ยนี่มันโง่ได้จริงๆที่พ่อเธอนี่มาลาก็มีไว้ขี่มันแบกลากันดูสิ หมดเลยเอาไงล่ะครับ เอาอย่างนั้นเอา อย่าเอาอย่างมนุษย์จะเอาอย่าเอาอย่างเราจะเอาเสียหายหมดมันมีดีทุกอย่างเลยดูกันแล้วกันเถอะ นั่นเรื่องหนึ่งเป็นแง่คิด ไอ้ผู้หญิงคนนี้เรื่องเลยเลย เพราะว่านี้นิทานเนี่ยจริงๆแล้วจะเอาแบบไหนถ้าเป็นพระเอกเป็นผู้ร้ายเป็นผู้ช่วยเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่บ้านแสดงได้ทุกบทนะครับจะชอบไม่ชอบเรื่องนี้ <laughs> นักแสดงต้องได้แสดงได้ทุกบทเมื่อกี้เขาก็พูดไว้ ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ ว้าเหวก็เลยขอมีลาสักตัวนึง แล้วก็มี ลิงอีกตัวนึงลากับลิง มันอร่อยทั้งคู่เลยสองตัวเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีอยู่ในวรรณคดีเป็นสัตว์ที่มีอุทาหรณ์เยอะแยะเลยทีเดียวไม่ต้องเล่าแล้วไม่จบเอาเรื่องประเด็นเลย ประเด็นก็คือ มันก็คลายความว้าเหวให้เกิดได้เหมือนกับคนคนไหนเนี่ยเอาหมามาเลี้ยงเอาเนี่ยเอาหนูว่ากันไปสกปรกนะครับ วันหนึ่งต้องออกจากบ้านเนี่ย ก็กลัวที่ลิงที่มันส้น กลัวจะไปกระจายเลยนี่เสียหายหมดลาก็เหมือนกันกลัวมันจะเดินไปไหนมาไหนมากลับบ้านเดี๋ยวจะมีความว้าเหวอย่างเดิมเพราะว่าสัตว์ที่เลี้ยงหายไป ก่อนจะออกจากบ้านก็ผูกทั้งลาและลิงเลยผูกไว้ กลับมาเดี๋ยวค่อยแก้ ปรากฏว่าในขณะที่เจ้าของจากไป ลิงนี่มันซนเนี่ยมันแก้ได้นะไอ้ใครจะมาผูกอะไรมันเนี่ยมันก็แก้ ตัวมันจะกระทั่งหลุดออกมาจากเชือกที่แม่เชือกที่คนแก่ผูกไว้ นอกจากมันจะหลุดมันแก้ได้แล้วมันไปแก้ให้ลาด้วย ถามว่ามันทำไมเป็นอย่างนี้มันลิงไง ลิงมันเป็นเรื่องลิงไง ไอ้มันลิงเลยเนี่ยมันเป็นลิงแต่ถ้าเราเป็นคนแล้วก็ไปเป็นลิงด้วยเนี่ยเขาถ่านเนี่ยมันไม่เขาถ่ายเนี่ย พอแก้เรียบร้อยแล้วมันเอาสิครับลิงนิสัยมันโดดขึ้นบ้านตะกายไอ้นี่ตะกายไอ้นี่ไหวปวงหมดเลยไม่มีอะไรเหลือเสื้อผ้าเสื้อเสื้อมันออกมาฉีกเล่นเต็มบ้านหมดเลยทีเดียว พอเจ้าของกลับมามันรู้เห็นมาแล้วเดินมาแล้ว มันทำไงครับ มันเอาเชือกมาผูกคอมันอย่างเดิม ส่วนลาเนี่ยมันปล่อยไว้แล้ว เจ้าของมาถึง เจ้าของคิดได้อย่างนั้นเองมาถึงทะเลเลยครับ ไปลาโดยทั้งตาย หาเวลาขึ้นไปบนบ้าน ไปฉีกไปกัดจาอะไรชิบหายไปป่วงหมดเพราะอะไรอ่ะเพราะภาพที่เห็นมันเนี่ยลิงมันผูกอยู่เนี่ย เพราะมันแก้แล้วมันผูกเองนี่แต่ไอ้สิ่งที่เห็นก็คือลานี่ถูกปล่อยแล้วไอ้ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยลาแน่ๆเลยทีเดียวโดยหาได้คิดไม่ว่าลานี่มันจะขึ้นไปบนบ้านได้ยังไง โดยหาได้คิดไม่ว่าลิงเนี่ยธรรมชาติมันเป็นยังไงไม่ได้คิดอะไรหลายๆอย่างเลยทีเดียวดังนั้นเราในฐานะเป็นคนคนหนึ่งในฐานะเป็นนักบริหารเนี่ยต่อปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่ามองแต่เพียงเฉพาะผิวเผินแล้วก็พิพากษาผู้กระทำความผิดหรือว่าอ้างว่าคนนั้นผิดเลยทีเดียวต้องพิจารณาให้ลึกซึ้งเรื่องนี้เป็นคำสอนที่ดีมากเลยทีเดียวนะ นักเรียนเขาเขียนไว้ใน หนังสือประจำเดือนของเขาที่เขาผมนั่งอ่านดูเขาท่าดีเขียน นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึง คิดได้นะครับมองออกไหมมองแต่เพียงว่าไอ้นี่มันผูกอยู่ ไอ้นี่มันปล่อยไปแล้ว ผูกคอมันเองมันผูกคอมัน คนมองก็เข้าใจว่าไม่ใช่มันทำดิลาเป็นตัวทำนี่เวลาทำไม่ได้แต่ผีผามตัดสินไปแล้วเสียหายโดยไม่ได้รู้ว่าที่จริงไล่ลิงนี่แหละที่มันทำไอ้ลิง ครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ย เคยถามท่านซอลบิลาลครั้งหนึ่งว่าบิลาล ท่านมีดีอะไรในอิสลาม ฉันแปลกประหลาดมากเลยทีเดียวเพราะว่าในตอนที่ฉันเข้าไปในสวรรค์เนี่ย ฉันได้ยินเสียงรองเท้าท่านดูสิ สิ่งที่เราได้รับก็คือนบีละเอียดมากเลยแม้กระทั่งเสียงบิลาลของเพื่อนร่วมงานนี่นบีรู้ ผมเองก็เลยนึกถึงสมัยเรียนอยู่ที่อียิปต์ บ้านอยู่ชั้นสี่ คนเดินมาเนี่ยผมรู้เลยนะว่าเป็นใคร ที่บ้านเราเนี่ยเราไม่รู้เลย ว่าเสียงที่เดินมาถ้าเป็นบ้านที่มันมีพอดังได้ไม่ใช่บ้านเป็นตึกเลยบ้านเป็นตึกไม่รู้ยังรู้เลยว่าใครเป็นคนเดินเพราะมันเดินมาแบบที่เรียกว่าสุดยอดจริงๆเลยแล้วกันนะปังปังปังเอาส้นลงกึ่งกึ่งกึ่งแต่บางคนนี่เดินเบามากเหมือนกับย่องแมวอะไรเงี้ย ผมต้องการจะเน้นตรงนี้แต่เพียงว่ารู้จักกันถึงขนาดว่า เสียงรองเท้าที่เดินเนี่ยเป็นเสียงของใครนบีบอกว่าท่านบิลาลเดินนำหน้าฉันในสวงสวรรค์เพราะได้ยินเสียงรองเท้าท่านแปะแปะแปะอยู่ข้างหน้าถามจริงๆว่ากับอิสลามในความดีที่ท่านกระทำท่านทำอะไร บิลาลบอกฉันไม่ทำอะไรเลยที่เป็นความดี แต่สิ่งที่ฉันถือว่าฉันต้องทำและปฏิบัติมาโดยตลอดก็คือเมื่อฉันเอาละหมาดแล้วฉันต้องละหมาด และก็จะมีละหมาดอยู่โดยตลอด ไปที่ไปถ่ายเอาละหมาดละหมาดแล้วแม้ว่าจะไม่ใช่เวลาละหมาดก็จะมาละหมาดสุนัตสองรอกอัตสุนัตอุดู ละหมาดสุนัตสองรอกอัตเนื่องจากได้เอาละหมาดแล้ว ท่านนบีบอกว่านี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดที่ท่านทำเป็นประจำแม้ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเกียรติยศที่ท่านได้รับจากอัลลอฮ์นั้นเหนือข้าพเจ้าด้วยซ้ำไปในมุมนี้จึงได้ยินเสียงรองเท้าท่านเดินนำหน้าฉันในสวงสวรรค์ เรื่องเล่าให้ฟัง อย่านึกว่าเอ๊ะอาจารย์เขาเล่าให้ฟังเลยเขาไม่ได้บอกให้กูไปทำเนี่ย นี่แหละศาสนาเป็นอย่างนี้แหละ คอบาริยะห์ลัฟซันอินซาอิยะห์มะนันเป็นเรื่องเล่าแต่ใช้ในเชิงเล่า วิธีการสอนคนด้วยวิธีเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นวิธีที่จะซึมซับทำให้คนอยากจะไปกระทำเพราะมันมีผลได้ผลเสียประกอบไปในคำเล่านั้นด้วยใช่ไหมครับ แต่บางคนก็มองว่าเขาไม่ได้เล่าเขาไม่ได้ใช้เราเขาเล่าให้ฟังทั้งนี้ก็จบไปเพียงแค่เล่าจบ ไม่ใช่ เรื่องนี้ เอาใช้ไปใช้แล้วแต่เรื่องนึง มีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งรายงานว่า ครั้งหนึ่งเราได้ละหมาดร่วมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะละหมาดเนี่ยมีซอฮาบะห์คนหนึ่งอ่านซิกรด้วยเสียงดัง อ่านว่าไงอัลลอฮุอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตันวะอาซีลา นี่คือเรื่องที่ผมเขียนเนี่ย เมื่อกี้ แปลว่า double ฟังได้แล้วเขียนอีกได้ข้อมูลแล้วมาเล่าท่านต่อกับเวลาช่วงเมื่อกี้ ปรากฏว่า ท่านนบีเป็นอิหม่ามอยู่นี่ได้ยินเสียง ซิกรว่าอัลลอฮุอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตันวะอาซีลา ละหมาดเสร็จปั๊บนบีถามเลยว่าใครเป็นคนอ่านคำนี้ ซอฮาบะห์คนหนึ่งก็ยืนขึ้นมาบอกผมเอง รอซูลุลลอฮ์บอกว่าด้วยกับการอ่านคำนี้เนี่ย ประตูสวรรค์ทั้ง8บานนี่เปิดพรึบพร้อมกันหมดเลยทีเดียว ผู้อ่านจะเข้าประตูไหนก็ได้ เป็นคำสอนแล้วยังครับว่าเราควรจะอ่านอัลลอฮฺอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตันวะอาซีลา นี่ก็คือดุอาอิฟติตาห์ในละหมาด บางคนเนี่ยตักบีรอัลลอฮฺอักบัรบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิหยุดก็นี่หยุดไม่เอา และไม่ใช่หมายความแต่เพียงอ่านในละหมาดแต่นอกละหมาดก็ควรจะอ่านได้ ควรจะได้นำมาไปอ่านเพราะประตูสวรรค์จะเปิดหมดทีเดียวท่านอิบนุอุมัรอยู่ในที่เหตุการณ์นั้นด้วย ได้รายงานต่อว่า ท่านทั้งหลายครับนับตั้งแต่วันที่เหตุการณ์นี้ขึ้นและรู้ว่าพลานิสงส์ของอัลลอฮฺอักบัรกะบีรอมีมากมายขนาดนั้นนับตั้งแต่วันนั้นมานี่ฉันไม่เคยลืมเลยต่อการที่จะอ่านอัลลอฮฺอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอวะซุบฮานัลลอฮิบุกเราะตันวะอาซีลา สองเรื่องแหละที่จริงหลายเรื่องแล้ว 3-4 เรื่องเรื่องเล่าด้วยจะจบแค่ที่เรื่องมันไม่มีอื่นนะ ดีใจทีเดียวพอบอกจะจบเนี่ย เมื่อสมัยก่อนเนี่ยโต๊ะเนี่ยโต๊ะเอียงสอนสู บ้านสะอาดไปด้วยน้ำเต็มโอ่งล้างตีนไปด้วย หญ้าที่นาที่รอบิตีเดี๋ยวนี้ที่ท่านหลายช่วยกันทำให้บรรยากาศอย่างนี้ควรจะให้ใครท่านมาเล่าให้ฟังนะเพราะคนสมัยนี้ไม่นึกเลยว่าพ่อแม่เรานี่ตออัดเชื่อฟังโต๊ะอิหมัมกันขนาดไหน เมื่อสมัยก่อนนี่เพียงบอกว่าจะไถนาเท่านั้นแหละหุงข้าวไปเลี้ยงไม่ทันไถไปเป็นแล้วเป็นแล้วถามยาถามคนที่อาวุโสที่จริงไม่จริง ยุติการลงแขกทั้งหมด มาร่วมกันไถนาบ้านโต๊ะอิหมัม ยังไม่สว่างเลยนาไถเสร็จแล้วครับโต๊ะอิหมัมหุงข้าวจะไปเลี้ยงบางทีเสร็จไปหมดแล้วเขาไถไปหมดแล้ว แล้วเขาก็นัดกันอีกจะมาคราด นัดกันอีกจะ มาดำ นี่เขาทำกันหมดเลยแล้วบอกเรียบร้อย คนสมัยก่อนเนี่ย วันอีดิลฟิตรีอีดิลอัฎฮาเนี่ยน้ำตาลเป็นร้อยๆกิโลที่บ้านโต๊ะอิหมัมเอามาซอดากอกัน เดี๋ยวนี้มากินกันอย่างเดียว เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปไม่ได้ว่าอะไรผมกำลังจะต้องการว่าการตออัดการเชื่อฟังการผูกพันตัวเองสอนลูกสอนเต้าให้เป็นอย่างนี้ไม่มีในวันนี้ สงสารลูกที่มันเกิดมาจากพ่อแม่ที่มาสั่งสอนมัน ด่าพ่อแม่เนี่ยเมื่อกี้อุมัดด่าไปแล้ว <laughs> เอามาผนวก เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะรายรับจากที่ดินวากัฟทุกที่คณะกรรมการมัสยิดมีมติมอบให้โต๊ะอิหมัมและผู้ที่จะร้อง ให้โต๊ะอิหมัมและครอบครัวได้กินอยู่ต่อไป ที่ดินแปลงนี้ ก็ไปขอโต๊ะอิหมัมมาจากระบม ครอบครัวของโต๊ะจิที่อยู่ข้างนี้ก็มอบให้กับครอบครัวโต๊ะอิหมัม เพื่อจะได้รู้กันเนี่ยตรงนี้มันไม่ใช่ที่วากัฟมันเป็นที่ที่เขาให้กับโต๊ะอิหมัมโต๊ะอิหมัมชาฟีแล้วก็ลูกหลานก็อยู่กันทั้งวันนี้ ไม่ใช่หมายความว่ามาเบียดที่วากัฟอยู่อะไรอยู่ก็ไม่ใช่ แล้วก็คอยรู้ฟังว่าโต๊ะอิหมัมต้องการอะไรเลย แล้วก็จะสนองตอบจะทำให้ทันที จะสนองตอบจะทำให้ทันทีเลยทีเดียวเมื่อสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นนั่นคือบรรยากาศที่มันสูญหายไปจากสังคมของเรา ที่จริงแล้วก็น่าจะอนุรักษ์น่าจะเรียกกลับคืนมาให้ลูกของเราคือลูกของเราเนี่ยพอเห็นเรา สอนเขาให้ทำความดีไม่ว่าจะไม่ได้สอนให้ทำเพื่อเราก็ตามลูกจะเพิ่มต่ออัดต่อผู้เป็นพ่อมากยิ่งขึ้น เป็นอย่างนั้นครับเป็นอย่างนั้น เล่าไปทำไมก็ไม่รู้ กำลังจะเล่าว่าโต๊ะเฮียงเนี่ย กำลังจะเล่าภาพไปถึงครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ทั้งรอบิตี้ทั้งคุรอิสลามสัมพันธ์ทั้งกุรอานนี่แหละ มันต้องมาศึกษาวิธีการสอนของโต๊ะเฮียงเนี่ยเทคนิคการสอน ถามที่ซันเลยก็ได้โต๊ะครูมีกี่คน มีแต่หัวหน้าที่จะให้ไปอ่านต่อเป็นกลุ่มๆอ่านคนนี้ก็อ่านดีหน่อยเอานี้ไปอ่าน ก็บริหารจัดการโดยไม่ต้องเข้าครูทุกวันย้ายทุกวันนี่คน ที่แต่ว่ามีการอ่านพร้อมๆกันในบางช่วง เห็นไหมเนี่ยเขาสับละเอียดขนาดนั้นเลยแล้วเสร็จแล้วนี่ไม่ได้สอนเต็มเวลา นักเรียนกลุ่มไหนท่านพิจารณาเห็นว่าไอ้นี่มันไปได้แล้วเนี่ยพวกแกไปตักน้ำใส่แล้วปีนไปสุเหร่าด้วย น้ำสุเหร่าเต็ม สุเหร่าลานได้รับการกวาด ไปรดน้ำที่สวนที่โต๊ะปลูกหอมกระเทียมตะไคร้ด้วย เด็กมันมีความรู้สึกยังไงครับไม่ใช่มาแล้วก็เรียนจนกระทั่ง อัลลอฮุมะนาวิรกอลบีจนกระทั่งจบเปล่าเดี๋ยวมันได้ออกไปเล่นเนี่ย เพราะก็รู้แล้วว่าจะให้มันออกไปนี่มันมีความสามารถแต่โต๊ะครูเดี๋ยวนี้เลยครับ มาก็ทีหลังนักเรียน กลับก็ก่อนนักเรียน สุเราจะเปื้อน โรงเรียนจะเปื้อนจะเป็นยังไงกูไม่สนกูมีหน้าที่สอนอย่างเดียว วิญญาณของการเป็นโต๊ะครูหายไปหมดแล้ว แต่โต๊ะครูอยู่เลยอยู่เหมือนไม่อยู่ทำอะไรก็ไม่เป็น อยากจะกินกระเทียมดองถามว่าทำยังไงเนาะจำไม่ได้มัน จะกินแกงพม่าไม่ได้ ว่าอะไรที่เนาะจำได้ อัลลอฮฺอักบัรกินกันน้อยน้อยเลยไม่ทำมันสักอย่าง แปลว่าแกอย่าทำอีก แกก็จำไม่ได้ แต่สิ่งที่ดีๆเนี่ยควรมองนะอย่างที่ผมชำแหละเอามาเห็นเนี่ย แต่ยังสอนหนังสือสุเราสะอาด ทำอยากจะให้ท่านเล่ามากว่าเหมือนในวันดีๆอย่างวันอีดเนี่ย สุเราสะอาดน้ำโอ่งล้างตีนเต็มและสมัยก่อนนะโอ้โหทางมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เดินลุยเลนกันมาไอ้กระสอบที่มีไว้บนรองเท้าล้างเท้าเนี่ยมันก็มีแต่ขี้เลนเนี่ยตัวเองบอกให้ยกเอาไปทิ้งไปดึงมาใหม่ที่กองฟางบ้านตัวเองมากองตรงนี้เพื่อจะได้ล้างมันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายเหลือเกินแต่ท่านก็ทำเจ้าตลอดแปลได้ความว่าหันหลังให้สุเราสุเราพร้อมต่อการที่จะเป็นที่รับแขกได้เป็นร้อย แต่นี่เขาหันหลังให้นะครับเอาละครับ ทั้งไม้ลูกชิ้นทั้งทอฟฟี่ทั้งโน่นทั้งนี้เต็มไปหมดก็คือบอกไม่ใช่ธุระกูนี่นะกูมาสอนอย่างนี้กูก็จบแล้วกูก็ไปก่อนเวลาด้วยซ้ำไป นี่คือตัวครูในวันนี้ มันอะไรเกิดขึ้นเนี่ย มันจะต้องพยายามอนุรักษ์สิ่งที่ดีๆของคนเก่าๆที่ได้ทำเอาไว้เอามาทำ นั่นแหละว่าท่านทั้งหลายรู้ดีผมไม่จำได้ นี่มันไม่เหมือนกับเลี้ยงลิงกะลาเหมือนกันไปเรียนเนี่ย แกเอาไข่เป็ดมาให้ไก่ฟัก นี่มันรักลูกนะครับปรากฏว่ามันก็ออกมาเป็นลูกเป็ดเลย มันก็ฟักเลยครับเราต้องออกลูกมาเป็นลูกเป็ดแต่ไก่มันลงน้ำไม่ได้ เป็ดมันลงน้ำได้พายไอ้จีดี อัลลอฮ์ไปยังนั่งร้องอยู่ที่ตะลิ่งเลยครับ ไก่มันก็อยู่จนสระมันอยู่จะไปหาลูกมันที่เป็นเป็ด ไอ้เป็ดก็ไม่ยอมขึ้น ไปมาก็ใช่นักเรียนต้นเป็ดขึ้นมาเอาสุ่มมาไว้มันก็ไปจิกตรงนี้ตรงนี้เพื่อแสดงความรักให้แก่เราได้เห็นว่ากูนี่เดรัจฉานเลย กูเป็นแม่ทั้งที่ลูกนี่ไม่ใช่ลูกกูนี่แต่กูเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆนี่กูรักมากมายเหลือเกิน นี่ก็เป็นเรื่องมีเยอะแยะเลยทีเดียว อยากจะให้กันทั้งหลายได้รู้ฟื้นสิ่งเหล่านี้มาไม่ใช่ไปเรียนอย่างเดียวไปมันเรียนมีอะไรเยอะแยะ นักเรียนมันอยู่ปนอกเลยอยู่เรื่องนี้ที่ซันก็รู้ คือมันมีสะพานกลางแล้วก็ปนอยู่ข้างซ้ายข้างขวาแต่ละปนก็ต้องพาดสะพาน นะเพื่อจะได้เดินเข้าปนของตัวเอง ปรากฏว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นที่ปน ตัวอิหม่ามของเราตัวย่อเดินตัวตามคืนครับ ไอ้พวกมันก็จะแกล้งกันมันไม่จะแกล้งตัวอิหม่ามมันคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกไม่ได้แกล้งตัวครูหรอกมันวางไม้ที่ท่อไว้นิ่มๆเลยทีเดียวเรียกว่าถ้าใครเดินไปตกนี่นี่ ตัวอิหม่ามเดินไปตกโครม สมัยก่อนมันหนีไปดูหนังวันหลังกันมันเอาสุ่มเอาลอบ มาวางไว้ที่นอนแล้วผ้าห่มคลุม แล้วก็มีนิทานอะไรก็ไม่ได้เก็บเอาไว้มีการขโมยเกิดขึ้นเนี่ย คือความกลัวของครูต่อลูกศิษย์ที่รุนแรงมากๆลูกศิษย์ที่มีต่อครูเนี่ย พยายามบอกว่าเดี๋ยวจะปฏิบัติการให้รู้ว่าใครเป็นคนขโมย ที่จริงก็ เป็นเรื่องของการ์ตูนเรื่องอะไรต่างๆเอาไม้คน10 คนก็ตัดไม้มา10 ท่อนแล้วกวาด เท่ากัน แล้วก็แจก แล้วแกก็บอกว่าตอนนี้รู้แล้วใครเป็นคนขโมยไอ้คนขโมยเนี่ยไม้ยาวกว่าเพื่อนเลยไม้ที่แจกไว้เมื่อกี้ แล้วแกก็ไปอื่นไปฉี่ไปต่างๆไอ้คนที่มันขโมยเนี่ยมันหักไม้มัน เพื่อจะได้ไม่ยาว พอกลับมาก็เช็คปรากฏว่าของมันสั้นกว่าเพื่อนบางมือเป็นคนขโมย เห็นไหมครับ แล้วก็มีเยอะแยะผมว่าอย่าไปเสียเวลาเลยแต่อยากจะให้เราได้อนุรักษ์สิ่งต่างๆเหล่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิสัมพันธ์และการต่ออัตที่มีต่อครู ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราเนี่ย ชอบละหมาดตะฮัจญุดกิยามุลเลลมากๆจนกระทั่งซอฮาบะห์บอกว่า ท่าน ทำไมจึงต้องทำขนาดนี้ท่านเป็นคนที่อัลลอฮ์รักอยู่แล้ว ท่านนบีบอกว่าอัฟลาอากูนะอับดันชะกูรอฉันไม่ใช่เป็นคนที่อยากจะเป็นผู้ที่ขอบคุณอัลลอฮ์มากๆที่สุดกระนั้นหรือ มีรายงานบอกว่าละหมาดจนกระทั่งข้อเท้าทั้งสองข้างนี้แตกบางรายงานบอกบวมบางรายงานบอกถึงกับเดินไม่ได้ยืนละหมาดนี่คือท่านนบีของเรา ในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของงานวันแห่งมุสลิมนนทบุรี ซึ่งจัดขึ้นที่มัสยิดอัลเราะห์มะตุลอิสลามียะห์ ก็คืองานของเราครับผมเองก็จะต้องไปอยู่ที่นั่นตั้งแต่เช้าจนกระทั่งมืดจนกระทั่งมืดจนกระทั่งเที่ยงคืนเหมือนกับงานของเราเพราะเป็นงานเมืองนนท์ ในวันพรุ่งนี้มีการประชุมมีการถวายพระพร มีการประชุมทุกภาคส่วนคณะกรรมการจังหวัดคณะกรรมการมัสยิดครูกุรอานครูฟัดดูอินครูศาสนศาสตร์ชั้นสูง ท่านเชื่อไหมว่าไม่ค่อยมีใครประชุมเท่าไหร่ โดยเฉพาะยิ่งพวกโต๊ะครู แต่เวลาจะแจกเงินไม่ครบ ครบเลย พวกนี้เล่นเลยเล่นมาตลอดแล้วครับผมแหละว่ามาตลอด เมื่อปีที่แล้วเราบอกอ้าวขอให้ยกมือหน่อยที่โต๊ะครูศาสนศาสตร์มากี่คน เวลาขอทุนมีตั้ง100 คนนะครับ มา3 คน กับเรื่องอย่างเนี้ย กับเรื่องอย่างเนี้ยมา3-4 คน แต่เวลาทุนไม่ได้เลย ไม่รู้จะเอาอย่างไร ทั้งจังหวัดนี่พูดตรงนี้มีนัยยะหมายความถึงทั้งจังหวัดเลยนะ ทั้งจังหวัดเลยถ้ารายได้นี่เสนอตัวเลขจำนวนมาเลยทีเดียวเพื่อสถิติเพื่ออัตราส่วนจะได้สูง อะไรประมาณนั้นแต่ผมเขาเล่าให้ท่านฟังเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการตำหนิ งบประมาณมามากๆเท่านั้นเองเมื่อมันมีอยู่ในสังคมบ้านเราแล้วถ้าผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างนี้คนรุ่นหลังจะเป็นยังไงมันก็ต้องล้อตามก็เห็นภาพที่มันอัปลักษณ์เกิดขึ้นจากหัวหน้าหรือจากคนระดับสูงที่ปฏิบัติที่กระทำ นักเรียน ศูนย์อบรมก็ไปแสดงเมื่อเช้าให้ซ้อมละ ผมเป็นทุกอย่างเลยครับซ้อมด้วยซ้อมดนตรีด้วยโน่นนี่นี่นั่น ก็บอกให้ ครูคนหนึ่งไปยืนอยู่ข้างหน้าให้ชัดเจนแล้วก็ได้จากพวกเขาแหละจะให้ยกมือยังไงให้เด็กทุกคนมองก็ปรากฏว่าทำได้ดีแล้วก็นักเรียนรอบิตี้ก็จะไปขับร้องเพลง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยเหมือนกันและคืนวันที่สองพรุ่งนี้ หลังจากเสร็จเจแล้วผมจะต้องไปที่จังหวัดกระบี่ ไปเย็น เช้ามืดก็กลับมาถูกงานที่นี่อีก ท่านเลยมองว่า ก็ไม่มีอะไรมันไม่ได้พักได้ผ่อนนะครับนี่ ไม่ได้พักได้ผ่อนกลับมาต้องมาอยู่เฉยๆเลยเปล่าแจกประกาศนียบัตรนักเรียนฟัดดูอินของจังหวัดนนทบุรี800 คนครับ นั่นคือผลที่ต้องทำเนี่ยก็แค่ไหวไม่ไหวก็เป็นลมตายไปก็แค่นี้มันก็จบไม่มีอะไรมากแต่ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นี่ต้องทำอย่างเดียว ก็ช่วยเขาด้วยนะครับให้สภาพสังคมเราทั้งระดับ ไม่เป็นเราระดับตำบลระดับหมู่บ้านระดับจังหวัดซึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องแม้แต่กระทั่งระดับประเทศเข้าไปเกี่ยวข้อง ยิ่งสูงยิ่งเห็นภาพอันอัปลักษณ์ที่เกิดขึ้นกับทีมงานมากมายก่ายกองนะครับ อะไรแต่นี่อะไรก็ไม่รู้เอาละครับวันนี้เอาแค่นี้ แต่พักผ่อนร้อนด้วยผมไม่ร้อนอยู่ในร่มมีนักเรียนบอกอาจารย์ไม่ได้ไปยืนในร่มเลยอาจารย์ก็มายืนในร่มเหมือนกันไปยืนกับมันกลางแดดนั่นแหละ เวลาพูดเนี่ย เวลาอธิบายเรื่องอะไรต่างๆก็ตามทีกลัวเด็กมันจะมองว่านี่ได้ที่อยู่ในร่มเราก็ไปยืนกลางแดดกันมันด้วยให้มันได้เห็นบางทีมันคิดไม่ออกบอกว่ากูมายืนกลางแดดได้เพื่อจะได้ไม่มีการโวยวายกันว่าเอาเปรียบเสียเปรียบมันมองจะเสียเปรียบแม้กระทั่งครูจะได้เปรียบนิดนึงมันไม่ยอมนะมันเด็กอะ มันอร่อยขนาดนั้นไม่รู้พ่อแม่มันสอนมาแบบไหนนะ เอาละครับมีอะไรเยอะแยะวันหลังเราก็มาคุยกันใหม่ก็ดีได้เห็นภาพครบวงจรดีขออัลเลาะห์ได้ประทานเตาฟิกประทานฮิดายะห์ ประทานกำลังความศรัทธาธรรมมั่นคง ประทานการให้ความร่วมมือกันกับงานของเรา เพื่อที่จะได้เป็นเนื้อนาบุญเป็นอามัลที่ซอและห์สำหรับเราเป็นเสบียงที่ดีสำหรับเราในโลกอาคิเราะห์อัลฟาติฮะห์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัรเราะห์มานิรเราะฮีมมาลิกิยอมิดดีนإياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد ربي صل عليه وسلم.